ต่อไปนะคะ ก็จะทำให้ อ่า Form เราเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลแล้วก็ เซฟได้ ก็มาที่ Form หนึ่ง แล้วก็คลิกขวา view code นะคะ อ่า ก็จะเห็นโค้ด จะสร้างโค้ดในนี้ ค่ะ ก็เราจะสร้างฟังก์ชันโหลดกับฟังก์ชันเซฟขึ้นมานะคะ จากนี้ก็ ประกาศตัวแปรก่อนละกัน เป็น เราจะสร้างตัวแปร command ขึ้นมานะคะ เพื่อรับ command คำว่า new หรือ edit จะได้รู้ว่า user เนี่ยกดปุ่มไหน อ่ะ แล้วก็ แล้วก็ประกาศ เอ็ก เอ็ม แอล document ขึ้นมา โอเค ก๊อปเลยละกัน นี่นะคะ ประกาศ เอ็ก เอ็ม แอล document ขึ้นมา using ซะ โอเค แล้วก็สร้างฟังก์ชัน funload ฟังก์ชัน funload นี่จะเป็นฟังก์ชันที่โหลด อ่า โหลด อ่า standard doc ที่เป็นแบบ เอ็ก เอ็ม แอล เอ็ก เอ็ม แอล นะคะ เข้ามา map กับ Form หนึ่งของเรา โอเค ในฟังก์ชัน funload ก็เอา xdoc ตัวนี้ new x document เสร็จแล้วก็ if ก็ถ้า command ที่เราได้รับมาเนี่ย เท่ากับ new นะคะ คือถ้ากดปุ่มสร้างใหม่อ่ะ จะให้มันทำอะไรบ้าง ถ้ากดปุ่มสร้างใหม่ เราจะไปโหลด เอ็ก เอ็ม แอล standard doc นะคะ ขึ้นมา ก็คือ ตัวนี้ใน ใน temp doc นะคะ ที่เราได้สร้างไว้ นี่ job xml xml โอเค ก็อยู่ใน path temp doc นะคะ เสร็จแล้ว มันจะโหลดมาแล้วเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็จะมาสร้าง map map ให้มันนะคะ โดยการทำนี่ ก็คือว่าตรงเนี้ย root path นี่คือเราจะสร้าง string ตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อเก็บ path ของ เอ็ก เอ็ม แอล ผ่านใน เอ็ก เอ็ม แอล เปิดไฟล์ job เอ็ก เอ็ม แอล ขึ้นมานะคะ จะเห็นว่าก่อนที่จะเข้ามาถึงข้อมูล name age position ได้เนี่ย มันจะผ่านแท็กอะไรบ้าง อันนี้ต้องไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับ เอ็ก เอ็ม แอล เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพื่อจะได้ที่เราเราจะได้อ่านไฟล์ เอ็ก เอ็ม แอล เป็น ก็ก่อนที่จะเข้ามาถึงนี่ได้ มันต้องผ่าน document profile อ่ะ ไม่ใช่ document data section ที่มี ไอ ดี เท่ากับ หนึ่ง item ที่มี name เท่ากับ profile มันถึงจะเข้ามาส่วนนี้ได้ เราก็ไปใส่ path ให้มัน อ่ะ เมื่อกี้เป็น document data section ไอ ดี เท่าไหร่ ไอ ดี หนึ่ง โอเค ต่อไปไปที่ item name profile นะคะ อ่ะ เราต้องแก้ตรงนี้เป็น profile โอเค แล้วก็ ก็จะมา อ่า XPath เข้ามา ตรงนี้จะเป็นชื่อของ text box ที่เราได้สร้างไว้นะคะ ก็ไปดูที่ Form หนึ่งที่เราดีไซน์ไว้ text box มีชื่ออะไรบ้าง tb name อ่า copy ไปเลย tb name เป็นของชื่อนะคะ ก็ tb name ตรงนี้ เมื่อกี้มันผ่านมันมาถึง item ที่มี s ใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าไปถึง item ที่ไม่มี s โดยมี name เท่ากับ name ตัวนี้ก็คือ tb name เนี่ย พอเรากรอกข้อมูลเข้าไปเสร็จปุ๊บ save เราจะให้ข้อมูลมาใส่ใน value ของ name เพราะฉะนั้น tb name จะต้อง xpath เนี่ยจะต้องเท่ากับ item ที่มีชื่อเท่ากับ name นะคะ แล้วก็ ต่อไป tb อ่า มาดูที่นี้เหมือนเดิม อ่า tb อันนี้จะเป็น tb age ก็ทำเหมือนกัน T B age ตรงนี้ก็จะเป็น age ตัวนี้นะคะ ต่อไปเป็น position text box เราก็เป็น T B position ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น position แล้วก็ salary นะคะ นี่ก็เป็น salary T B salary สุดท้าย tel ตัวนี้ก็จะเป็น T B tel อ่ะ อันนี้เป็น อ่า T B tel นี่ก็จะเป็น tel โอเค ส่วนตัวนี้ U C Grid Work คืออะไร คือตัวนี้ นี่ คือส่วนที่เราจะเอาข้อมูล sequence มาใส่นะคะ ก็ไปดูว่าเราตั้งชื่อมันว่าอะไร อ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนก็ก๊อปไปเลยก็ได้ค่ะ U C Data Grid View หนึ่ง ก็เอามาแทนตัวนี้ อ่า dot xpath เราก็หา path ที่จะเข้าถึง อ่า แบบ sequence ได้นะคะ มาดูที่ job X M L แบบ sequence คือตรงนี้ section สอง path ที่เข้ามาจะเหมือน section หนึ่ง เพียงแต่พอมามาเจอ section มันจะเข้ามาที่ section สอง แล้วก็ item ที่มี name เป็น work ed นะคะ work เติม ed ก็เหมือนกัน section สอง item name เป็น work โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมา map map control ก็ U C mapping control เมื่อกี้นะคะ ก็ อ่ะ ไปดูตรงนี้ ตัวนี้ก็ดูว่าชื่อตรงกันไหม U C mapping control หนึ่ง โอเค ตรง อ่า เราจะ map map ทุกตัวเลยนะคะ เข้ากับ control นี้ ทุกตัวนี่คืออะไร อย่างนี้ อ่า ตรงนี้เราจะสร้างเป็น อ่า เหมือนจะ map กับกับกับ X M L document นะคะ แล้วก็เอาชื่อ text box ที่เรามีเนี่ย มาใส่ให้หมด ก๊อปวางเลย อ่า เสร็จแล้ว map text box เสร็จ เราต้อง map อ่า data grid view ด้วยนะคะ ก็เอามา map เหมือนกัน โอเค ฟังก์ชันโหลดเรียบร้อยแล้ว ก็ อ่า save ก่อนนะคะ แต่ว่าใน cmain เนี่ย ยังไม่ได้เรียกใช้ฟังก์ชันโหลด ก็ไปที่ cmain แล้วก็ ให้มันเรียกใช้ ฟังก์ชัน โหลดนะคะ เราจะกำหนด เราจะกำหนด command ให้มันก่อน คือว่า ถ้าเกิด ผู้ใช้เนี่ย คลิกเข้ามาที่ปุ่ม new หรือปุ่มสร้างใหม่เนี่ย เราจะให้ command มีค่าเท่ากับ new นะคะ แล้วก็ ให้มันไปทำที่ ฟังก์ชัน load ก็คือ จะให้มันข้ามไป ทำที่ฟังก์ชัน load ตรงนี้ ใน Form หนึ่ง นี้นะคะ ตัวนี้ โอเค แล้ว ส่วนของ show dialog เนี่ย เราจะเปลี่ยนรูปแบบ แบบนี้คือถ้าเปิด อ่า เปิดได้ แต่ว่าเวลาปิด ฟอร์มจะไม่ปิดโดย อ่า จะไม่ปิดจริงๆ เหมือนมันจะซ่อนไว้ มันจะ hide ไว้ก่อนนะคะ เราก็เลยจะใช้ แบบนี้ อ่ะ นี่เราจะใช้ตัวนี้ ในการ ปิดเปิดปิดฟอร์มนะคะ อ่า มันจะช่วยเรื่อง การ refresh ด้วย โอเค ตรงนี้มันแดงเพราะอะไร เรายังไม่ได้ using มันนะคะ ก็ โอเค อันนี้ก็ ฟังก์ชันโหลดก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองรันดู ก็ได้ค่ะ อ่ะ บิวก่อน นี่นะคะ ก่อนหน้าที่เรายังไม่ได้ใส่ฟังก์ชันโหลดเนี่ย เรายังไม่ได้ map อะไร คือ Data Grid View ยังไม่ ยังไม่มีส่วนนี้นะคะ เมื่อกี้เราก็ได้ map แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชันโหลดแล้ว มันก็จะนำข้อมูลเนี่ย จากตัว เอ็ก เอ็ม แอล job เอ็ก เอ็ม แอล โอเค ตัวนี้ นี่ นี่คือแบบ sequence ที่อยู่ใน Data Grid View นะคะ มันจะมีข้อมูลว่างเปล่าอยู่ข้อมูลหนึ่ง ก็คือตัวนี้ item ที่มีข้อมูลว่างเปล่าอยู่ มันก็จะ map แล้วก็เอามาโชว์ใน Management เราก็คือตรงนี้ นี่ ข้อมูลว่างเปล่าที่ว่า ถ้าเราเพิ่มข้อมูลเข้าไป นี้ กดโอเค อ่ะ มันก็จะ ตรงนี้มันก็จะ ถ้าเรากด save ได้นะคะ ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ฟังก์ชัน save แต่ว่าสมมุติว่าถ้าเรากด save ได้ปุ๊บ หนึ่ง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  ตรงเนี้ย มันจะไปโชว์ในนี้ มันจะเพิ่มขึ้นมา item เนี้ยจะเพิ่มขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่ง แล้วข้อมูลข้างในเนี้ยจะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แบบนี้ โอเค แต่กรณีนี้เรายัง save ไม่ได้ค่ะ มันเลยยังไม่เข้า ปิดไป โอเค